สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะ จะอาบน้ำนะคะพาสาวๆอาบน้ำแล้วก็ นะคะ เดินออกกำลังกายนะคะบริเวณรอบๆนะคะ ในนะคะบ้านนะคะครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะ อันนี้น้องปุ๋ยนะคะแม่จ๋า สวัสดีนะคะนะคะขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้องปุ๋ยด้วยนะคะ ไปสาวๆไปดื่มน้ำนะคะ จากนะคะได้พักผ่อนนะคะเมื่อกี้ก็เดินนะคะพาเดินนะคะ รอบๆตรงนี้นะคะให้สาวๆได้เดินออกกำลังกายนะคะนี่ก็ นะคะพา ลงไปดื่มน้ำนะคะเดี๋ยวจะพานะคะสาวๆไปยืนอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ เพราะตรงนี้นะคะจะได้แห้งนะคะ พ่อควานจะทำความสะอาดนะคะตรงที่นอนนะคะ นี่นะคะคุณยายขวัญนะคะเดี๋ยวนะคะน้องปุ๋ยไปอาบน้ำก่อนเนาะนะคะ หลังจากเดินนะคะออกกำลังกายไปบ้างแล้วนะคะก็ สาวๆจะไปอาบน้ำกินน้ำนะคะ กินน้ำทำความสะอาดร่างกายเนาะนะคะแล้วก็นะคะพ่อควานจะเอาไป นะคะไว้ นะคะให้สาวๆอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ เพื่อที่จะนะคะให้ตรงที่นอนของ สาวๆได้แห้งเนาะนะคะทำความสะอาดนะคะ บรรยากาศนะคะ อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะคะไม่ร้อน ก็จะมีนะคะนี่ น้องดำ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็วไหนสวัสดีค่ะทำไงเป็นไหนมาลูก เป็นไหนมาโอ้เป็นไหนมานะคะไหนส่งเสียงนิดนึงนะคะพี่ดำ นะคะจะดูนะคะสาวๆนะคะ ทำไมสีออกเหลืองๆเนาะนะคะโทรศัพท์แม่กวาด ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยเหลืองนะคะแต่ถ้าว่า เงยขึ้นทำไมเป็นสีเหลืองเนาะนะคะ ภาพจะเป็นสีเหลืองหน่อยเนาะนะคะแม่จ๋าก็ขอโทษขออภัยนะคะ น้องปุ๋ยนะคะดื่มน้ำนะคะ ภารกิจดื่มน้ำอาบน้ำนะคะพ่อควานจะนะคะสลับสับเปลี่ยนนะคะให้เขามันอยู่ใต้ร่มไม้นะคะแล้วก็จะเข้าไปทำความสะอาดนะคะตรงที่นอนนะคะของสาวๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เมตตานะคะมอบคะแนนนะคะร่วมสมทบคะแนนสร้างบ้านนะคะให้สาวๆนะคะได้ที่นะคะ เป็นที่หลบแดดหลบฝนเนาะนะคะก็นะคะสาวๆก็นะคะเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะแม่จ๋านะคะ สาวๆก็ได้อยู่ใต้ร่มนะคะชายคาเนาะนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะเอาดื่มอีกสิลูกกินอีกแล้ว ตักแล้วตักแล้วนะคะน้องปุ้ยนะคะตักแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็นะคะกินไปแล้วนะคะ กินไม่เยอะนะคะเดี๋ยวจะให้เขากินอีกนะคะ เล่น <laughs> เริ่มเล่นแล้วนะคะ เอาตักอีกอ่ะลูกตักอีกเลยตักเร็วนะคะกินเยอะๆนะคะกินเยอะๆน้ำนะคะ ช้างตัวใหญ่ก็นะคะจะกินน้ำเยอะนะคะเท่านะคะ เหมือนกับตัวเขาเลยนะคะกินเยอะมากๆเลยนะคะ เดินออกกำลังกายเสร็จก็ นะคะได้มา ดื่มน้ำนะคะเดี๋ยวพ่อควานก็จะอาบน้ำให้นะคะเมื่อเช้าก็อาบแล้วนะคะครั้งหนึ่งนะคะ เอาเร็วเดี๋ยวอาบน้ำเร็วอย่าเพิ่งไป ไปเร็วลูกเร็ว นะคะที่อาบน้ำให้ก่อน นะคะพ่อควานจะให้อยู่ใต้ร่มไม้นะคะเพราะว่านะคะจะไปทำความสะอาดนะคะตรงที่นอนนะคะ อาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อนเร็วลูกกลับมาเร็วนะคะ บรรยากาศนะคะไม่ ดูครึ้มๆนะคะอากาศอบอ้าวมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ ไปมาเร็วลูกเร็ว มา อาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อน นะคะจะได้นะคะพ่อควานจะเอานะคะสาวๆไว้นะคะใต้ร่มไม้ก่อนเนาะนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดนะคะที่นอน นะคะ นี่นะคะ ถึงไม่ใช่สงกรานต์นะคะก็ต้องรดน้ำ <laughs> นะคะให้นางได้เย็นสดชื่นเนาะนะคะ ช่วงเช้าๆก็นะคะพ่อควานก็ได้ขัดตัวนะคะขัดตัวไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็เล่นดินอีกแล้วนะคะสปาดินนี่นะคะอาบเองเลยนะคะนักเลงพอ พ่อจ๋าหนูอาบเองเลยนะคะ <laughs> เอาแค่นั้น
ทำไมอาบให้ก่อนก็ไม่อาบ มาได้ไหม
<laughs> ไปเร็วนะนี่นะคะมีผู้คุมมาแล้วผู้คุมมาแล้วเด้อนะ
คุมมาไกลแล้วคุม
ผู้คุมระวังเด้อผู้คุมเด้อนะคะ ผู้คุมก็นะคะนะคะทำหน้าที่นะคะ ตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็นะคะเป็นนะคะ ขี้ช้างเนาะนะคะพ่อควานก็ทำปุ๋ยหมักนะคะแม่จ๋านะคะเพราะว่า นะคะเป็นนะคะปุ๋ยหมัก แบบไม่กลับกองนะคะก็จะเอาทั้งนะคะ หญ้านะคะสลับสับเปลี่ยนกับขี้ช้างเนาะนะคะเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะแล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ก็จะนะคะ ถมไว้อย่างนี้นะคะได้นะจนเขาจะย่อยสลายนะคะเป็นนะคะปุ๋ยนะคะก็จะนะคะไปใส่ต้นไม้ใส่นะคะข้าวนะคะเป็นปุ๋ยหมักนะคะจากนะคะขี้ช้างนะคะ นี่เขาให้อยู่ใต้ร่มไม้ก่อนนะคะแม่จ๋าเพราะว่านะคะพ่อควานจะนะคะสลับสับเปลี่ยนให้เขามายืนตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าตรงที่เขานอนนะคะพ่อควานจะขึ้นไปทำความสะอาดนะคะ ฝั่งนู้นก็นะคะอยู่ริมแม่น้ำชีนะคะ ตอนนี้น้ำไหลแรงมากๆเลยนะคะแม่จ๋า มองไปก็จะเห็นนะคะน้ำสีน้ำตาลเลยนะคะ อันนี้ก็นะคะเป็นต้นไผ่นะคะโบราณนะคะก็จะมีหน่อนะคะขึ้นเต็มเลยนะคะแม่จ๋าสีออกสีเหลืองๆนะคะต้นไม้นะคะ ลำต้นนะคะต้นหน่อจะใหญ่นะคะนี่ค่ะจะใหญ่มากๆเลยนะคะ สีเหลืองๆนะคะ ก็จะนะคะ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะเป็นอุปกรณ์ดักปลานะคะเป็นอุปกรณ์นะคะสุ่มไก่อะไรเงี้ยนะคะ ทำได้หลายอย่างนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะก็ทำได้นะคะ พ่อควานไปเอานะคะคุณยายขวัญนะคะมาอีกเชือกดึงนะคะนู่นนะคะคุณยายขวัญรอ <laughs> เห็นไหมนะคะคุณยายขวัญนะคะอยู่นู่นนะคะ พี่ดำ นะคะพี่ดำเดินสำรวจนะคะสำรวจพี่ดำหาอะไรลูก พี่ดำหาอะไรระวังงีนะคะ ระวังจะเจอนะคะพี่หลามเด้อนะคะพี่ดำ <laughs> นะคะ ส่งเสียงดังๆเด้อนะคะพี่ดำถ้าเจอ <laughs> นะคะค่อนข้างนะคะรกนะคะตอนนี้ก็เริ่มที่จะนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะนี่นะคะไม่รกเหมือนแต่ก่อนนะคะพ่อควานก็นะคะมาคุณตาก็มาช่วยกันนะคะคุณตาเขาทำตรงนี้จนนะคะตรงนี้นะคะดูนะคะไม่รกแล้วนะคะแม่จ๋าก็ สามารถเดินลงไปนะคะแม่น้ำชีได้ง่ายๆเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือหลังบ้านของแม่ควานเองนะคะข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำชีนะคะ แม่น้ำชีก็ได้แม่น้ำชีตรงนี้นะคะสูบมาให้นะคะสองสาวได้ทานนะคะเพราะว่าน้ำประปานะคะกลิ่นคลอรีนแรงนะคะสาวๆก็ไม่กินนะคะ ก็จะสูบนะคะสูบขึ้นมานะคะแล้วก็เอามาพักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อนให้สาวๆได้นะคะ ได้ดื่มนะ มาแล้วนะคะคุณยายขวัญของเรานะคะ คุณยายขวัญนะคะ จากที่นะคะพาเดินออกกำลังกายบ้างนะคะช่วงเช้าๆนะคะก็ เอาไปพักไว้นะคะก่อนก็มากวาดนะคะมาทำความสะอาดตรงนี้เสร็จนะคะก็นะคะไปเอาสาวๆมาอาบน้ำอีกรอบนึงนะคะอันนี้นะคะครั้งที่สองแล้วนะคะอาบน้ำ ดื่มน้ำนะคะ อากาศวันนี้นะคะไม่แดดไม่ออกนะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะคะค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะคะ คุณยายได้ยินเสียงลูกหมูอยู่เปล่า <laughs> คุณยายเขาจะนะคะได้ยินเสียงนะคะลูกหมูนะคะร้องนะคะลูกหมูก็อยู่ใกล้ๆนะคะฟาร์มเป็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงลูกหมูนะคะหมูเล็กๆนะคะ ร้องเมื่อกี้นะคะคุณยายก็ทำหูผึ่งอีกแล้วนะคะ ตักเร็วคุณยายอาบน้ำอาบน้ำนะคะกินน้ำเร็วนะคะ คุณยายอาบน้ำกินน้ำโอเคนะคะคุณยายกินน้ำกินน้ำนะคะ ตักเอาเลยนะคะเลือกถังนะคะเลือกถัง นะคะนี่คุณยายขวัญนะคะแม่จานะคะ ลงมานะคะกินน้ำนะคะจากที่นะคะพ่อขวัญจะสูบมาจากนะคะแม่น้ำชีด้านหลังนะคะสูบมาไว้พักไว้นะคะน้ำนี่ถ้านะคะกินแล้วนะคะ เราต้องล้างอีกนะคะเพราะว่านะคะ ดินนะคะจากนะคะมือนะคะช้างของเราก็จะตกลงไปนะคะแล้วก็กลิ่นนะคะเหมือนน้ำลายนะคะช้างก็จะไม่กินอีกนะคะก็ต้องล้างถังแล้วก็สูบมาใหม่นะคะเขาถึงจะทานนะคะ อายายกินเยอะๆเด้อคุณยายจ๋านะคะ กินน้ำเยอะๆนะคะกินเสร็จก็จะได้อาบน้ำนะคะ คุณยายขวัญนะคะ กินเยอะๆคุณยายนั่นแหละกินเยอะๆ คุณยายขวัญนะคะ ดื่มน้ำอีกแล้วคุณยายตักอีกตักอีกเร็วตักเร็ว ตักแล้วคุณยายจ๋าตักโลดตักกินหลายๆโลด มาคุณยายขวัญนะคะดูน้องปุ๋ยสปาดินแล้ว <laughs> เล่นดินแล้วนะคะ กินอีกตักอีกเร็วกินเยอะๆคุณยาย ดูเยอะๆเลย นะคะเดี๋ยวก็พ่อควานก็จะได้นะคะ เอาน้ำนะคะให้เขาได้ อาบน้ำนะเมื่อเช้าก็นะคะพ่อควานก็ทำความสะอาดนะคะขัดนะเพราะว่าเมื่อ นะคะตอนเช้าๆตื่นขึ้นมานะคะสาวๆก็จะเล่นดิน <laughs> นะคะเล่นดินนะคะเล่นทรายนะคะที่นะคะเราสั่งนะคะดินมานะคะให้สาวๆได้นอนนะคะเหมือนได้นะคะหนุนหมอนนะคะแม่จ๋านะคะทำไมหน้าจอก็ไม่ควานมืดเนาะนะคะ มืดอีกแล้วนะคะทำไมเนาะนะคะ นี่ค่ะคุณยายขวัญของเรานะคะอาบน้ำนะคะชื่นใจนะคะชื่นใจ นะคะ เสร็จแล้วนะคะคุณยายกินน้ำแค่นี้เองนะคะ เพราะว่านะคะช่วงเช้าให้นะคะ
เลือกกินเอง
ช่วงนี้บ่ายๆก็จะมา
ชอบเยอะชอบน้อย
ให้เขาเลือกกินเองนะคะถ้าเขาพอแล้วเขาก็จะไม่กินนะคะ อันนี้คุณยายขวัญนะคะก็พ่อขวัญก็จะพานะคะมานะคะ พักไว้ใต้ต้นไม้ก่อนนะคะ ใต้ร่มไม้นะคะเย็นสดชื่นนะคะเพราะว่านะคะสลับสับเปลี่ยนนะคะที่นอนของเขา
ต้องสลับเปลี่ยนกันครับเดี๋ยวเขาก็ได้ถูต้นไม้ต้นอะไรจะได้รีแลกซ์ผ่อนคลายอ่ะ
ใช่นะคะ พ่อควานก็จะได้ถูนะคะดูต้นไม้นะคะ
ทางนู้นก็จะได้แห้งด้วย
แล้วก็ตรงนู้นพ่อควานก็จะไปทำความสะอาดแล้วก็ตรงนั้นจะได้แห้งนะคะเพราะว่าช่วงเย็นๆเนาะ
นี่มาถูเลย ครับ
นะคะสาวๆจะได้ไปยืนนะคะจะได้ไม่นะคะทำความสะอาดแล้วก็เอาน้ำหมักไม่ราดนะคะไปทำความสะอาดตรงนั้นนะคะกลิ่นจะได้ไม่มีนะคะกลิ่นฉี่กลิ่นอื้อนะคะของน้องเนาะนะคะตากให้แห้งนะคะตรงที่บริเวณที่เขานอนพักผ่อนช่วงเย็นๆนะคะก็นะคะเป็นสุขอนามัยนะคะเพื่อเวลาที่เราเอาอาหารให้เขาได้ทานนะคะตรงที่นะคะวางนะคะ วางอาหารให้เขาก็จะได้ไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นฉี่กลิ่นอึนะคะ ก็เข้ามาแล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่เมตตานะคะเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะวันนี้ก็นะคะจะขออนุญาตลงคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะนะอุ้ยดูคุณยายสปาอู้คันใหญ่เลย
คุณยายถูกก่อน ในการนวดตัวไปด้วย
นะคะนี่นะคะเป็นการนวดตัวนะคะแล้วก็ดินเนาะในร่างกายก็จะได้หลุด ผิวเขาจะได้ดีนะคะผิวหนังจะได้นะคะ
ผิวหนังจะได้ ชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นนะคะ
เขามีความสุขเขาได้ถู
ใช่นะคะพ่อขวัญบอกว่านะคะทุกครั้งที่ได้อาบน้ำแล้วนะคะได้มาถูต้นไม้อะไรมั่งก็จะทำให้เขานะคะมีความสุขนะคะผิวหนังเขาจะได้สดชื่นนะคะชุ่มชื้นนะคะดูเจ้าดำไปไหนมาเนาะนู่นพี่ดำลงไปน้ำชี <laughs> ตูดคุณยายตก
นี่ เอาจะขึ้นตรงไหนเอาจะขึ้นตรงไหน
เนอะเราไปแกล้งยายอีกแล้วดูสิ
เอาขึ้นไม่ได้แล้วยายรัดแล้ว
นะคะดู นะ <laughs> คุณยายไม่ขึ้นอู้นะคะแกล้งยายอีกแล้วนะคะพี่ดำโอ้ยนะคะ
เดี๋ยว
ชอบนะคะชอบนะคะดูนะคะคุณยายเขากำลังมันเลยขัดตัวยังสนุกเลยนะคะพี่ดำไปขัดนะคะประกัดจังหวะนะคะ นี่นะคะคุณยายสปานะคะเสร็จสปาดินข้างบนมานะคะประควานเอาน้ำนะคะให้แล้วก็นะคะนี่นะคะคันใหญ่เลยนะคะคุณยายขวัญนะคะคุณยายขวัญ นะคะก็นะคะเป็นนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะของครอบครัวน้องปุ๋ยกับคุณยายนะคะคุณยายขวัญนะคะอยู่ที่บ้านดอนแก้วนะคะตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกนะคะ เป็นช้างว่างงานมาจากนะคะพัทยานะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่เมตตาเข้ามาให้กำลังใจนะคะครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญจะขออนุญาตนะคะลงคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้องปุ๋ยด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะขออนุญาตนะคะลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ